ทักทายมวลมิตรสหายทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาสวนสาธารณะแห่งนี้นะฮะ เจอตัวกีสพอดีนะ ผมให้ชื่อว่านกห่านนะครับผม อยู่แถวนี้นะครับผม สหรัฐอเมริกาเนี่ยสวนเขาจะสวยนะฮะ มีเยอะนะครับผม และตัวนี้ก็มีทั่วไปนะครับ แล้วก็จะมีกระต่ายบ้าง มีกระรอกบ้าง เดี๋ยวอาจจะเจอนะกระรอกนะครับผม สหรัฐอเมริการัฐมินนิโซตานะฮะ ฉายาของรัฐนี้ก็คือ 10,000 Lake นะครับผม ก็คือมีหนองน้ำประมาณ 10,000 หนองนะครับผม เต็มไปหมดทุกๆ 5 นาที ทุกๆ 3 นาทีก็จะมีน้ำแบบนี้เยอะเลยนะ เมืองน้ำแหละ อุดมสมบูรณ์นะครับผม นี่ก็เป็นบริเวณแบบนี้เนาะ ต้นไม้ใหญ่นะครับผม อันนั้นก็เป็นห้องน้ำนะ วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดหน่อยนะ สหรัฐอเมริการัฐมินนิโซตานะครับผม นะครับ วันนี้ก็มาดูตัวกีสหน่อย เขาเรียกว่ากีสนะฮะ กูสนี่แปลว่าห่าน อันนี้เขาเรียกว่าตัวเป็นนกนะครับ บินข้ามทวีปได้เลยพวกเนี้ย ตอนที่มันหนาวนี่มันไม่อยู่แถวนี้นะฮะ มันจะไปไหนไม่รู้ละนะ ไปดู แล้วก็ตอนหน้าหนาวมันก็จะบินมานะฮะ ตัวกีสเนาะ ผมใช้ชื่อว่านกห่านนะฮะ เนาะ นะครับผม นี่ก็มี 10 กว่าตัว ปกติเคยเห็นเป็น 200-300 ตัวนะ แต่ไม่ได้ทันถ่ายนะ ตอนนั้นนะ มันลงที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง เต็มเลยครับผม มันกินอะไรก็ไม่รู้ สนามหญ้า ไม่เคยเห็นใหญ่อย่างนั้นเยอะอย่างนั้นนะครับผม สวนสาธารณะนะครับผม ตรงนู้นก็เป็นที่จะเราทำปิกนุงปิกนิกกันนะฮะ จะเย็นจะสวยจะเงียบสงบนะครับผม เอามาตกปลาก็ได้นะครับผม ลักษณะนี้เนาะ นี่ก็เป็นที่ที่จะทำบาร์บีคิวอะไรก็ว่าไปนะครับผม โอเคนะ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม กด Subscribe ให้หน่อยนะฮะ สหรัฐอเมริการัฐมินนิโซตาติดแคนาดารัฐที่หนาวที่สุดนะครับผม คนไทยก็อยู่ไม่เยอะนะฮะ ก็น่าจะประมาณสัก 2,000 คนครับผม โอเคนะ แค่นี้ก่อนครับผม บ๊ายบาย